เจ็ดที่นั่งนะคะ ราคาไม่เกิน สองแสน มาดูกันค่ะ คันนี้นะคะเป็นตัวท็อปเชฟโรเลต captiva แบบ โฟร์ wheel สีขาวกระจังหน้าเป็นโครเมียมมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ แล้วก็ไฟตัดหมอกหน้านะคะ มาดูกันค่ะ มีอะไรบ้าง คันนี้เพิ่งขัดสีเสร็จนะคะ เพิ่งขัดตาไฟเสร็จสวยเลย นี่นะจ๊ะ ไฟเลี้ยวข้าง เดี๋ยวมาดูภายในกันค่ะ ภายในนะคะนี่มือจับโครเมียม ภายในนี่มาดูด้านข้าง เป็นลายข้างแบบ Kevlar นะคะ พร้อมกับหนังสีดำนี่รถสัญชาติอเมริกันเขาทำดี นี่ค่ะ ตัวพวงมาลัยก็จะเป็นตัว cruise control นะ แล้วก็จะปรับส่งปรับเสียงได้หมดเลย ปรับแอร์เย็นแอร์หนาว แล้วตรงนั้นนะคะเป็นที่เก็บของใส่ของได้เยอะเลย คันนี้นะจ๊ะ เป็นเบรกมือไฟฟ้ามาพร้อมกับหน้าจอ เจ็ด นิ้ว สวยมากเลยค่ะ คันนี้นะคะภายในดูดี เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันค่ะ คันนี้กว้างมาก อ่า เบาะตัวนี้สามารถพับขึ้นพับลงได้นะคะ นี่ รถคันนี้เป็นรถที่นอนในรถได้ มาดูด้านหลัง มาดูด้านหลังนะคะ คันนี้มีเซ็นเซอร์หลัง สาม ตัว รถตัวรถสีขาวตรงนี้เป็นโครเมียมนะคะ ไฟเบรกวงที่สามมี เดี๋ยวมาดูภายใน นี่เป็นไง แอร์หลังมีนะ แอร์หลังมีนะ เป็นแบบนอนได้นี่ ถ้าพับเบาะนี้ไปก็กลายเป็นรถนอนได้แล้วสวยมาก คือภายในเลี่ยมภายนอกก็สวยนะคะ คันนี้เป็นรถที่ขับดีเครื่องปกติเลย คันนี้นะคะ มาจัดไฟแนนซ์ไม่ได้ต้องซื้อสดอย่างเดียวในราคา หนึ่งเก้าเก้า ค่ะ โอนให้ค่ะ ลูกค้าสวยเยี่ยมแจ่มแมวมากค่ะ ใครสนใจนะคะ add ไลน์มาได้เลย ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก สี่ สอง สี่ สี่ นะคะ หรือแอดคริสตัลคาร์นะคะ ใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามโฟมไว้นิดนึง เดี๋ยวมีรถสวยๆเข้ามาใหม่โฟมจะพามาแนะนำค่ะ บ๊ายบาย